ถ้าเกิดค่าไฟของท่าน หนึ่งพัน บาท ถ้าไม่ต้องจ่าย แปดสิบ สตางค์ให้เป็นค่าพร้อมจ่ายให้กับเสือนอนกิน ประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่ฟังผมอยู่ จะจ่ายแค่ แปดร้อยแปดสิบ จากพันหนึ่งนะ แสดงว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยที่จ่ายค่าไฟ หนึ่งพัน ถูกไถเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าไปสู่กระเป๋าในทุนเหล่านี้ โดยที่คณะกรรมการกิจการพลังงานที่นั่งอยู่เนี่ย นี่แหละฮะการกำกับกิจการพลังงานที่ว่าดีแล้วเพื่อความเป็นธรรมแล้ว ผมถามตรงๆ ปัญหาค่าไฟแพงเนี่ยไม่ใช่เดือดร้อนแค่ ครัวเรือนนะ อุตสาหกรรมครับค่าไฟเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนนะครับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด คุณเจออย่างนี้คุณทำไงค่าไฟประเทศไทย สี่บาทเจ็ดสิบ เวียดนาม เท่าไหร่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์อินโดนีเซียประเทศคู่แข่งขันสำคัญ คุณไม่ต้องอ้างประเทศอื่น เอาประเทศคู่แข่งสำคัญที่แย่งชิงการลงทุนทางตรง คุณจะสู้อินโดกับเวียดนามยังไง อะไรคือศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทย คุณต้องการปรนเปรอนายทุนถึงกับต้องแลกกับศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเชียวเหรอ นี่แหละฮะการกำกับกิจการพลังงานที่เพื่อความเป็นธรรมของประชาชนคนไทย ที่ผ่านมาครับ โครงการอะไรนะครับที่ประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับ ทำนะเหมือนไม่เต็มใจทำ โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาภาคประชาชนเนี่ย ตั้งเป้าไว้ร้อยเมกะวัตต์ กลุ่มบ้านผู้อยู่อาศัยตั้งเป้าไว้ห้าสิบ งามไส้ได้มาแค่สามเมกะวัตต์ กลุ่มสถานศึกษาโรงพยาบาลและน้ำเพื่อการเกษตรห้าสิบเมกะวัตต์ในรายงานปีหกสี่ท่านดู ได้มาแค่สิบเมกะวัตต์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แถมในรายงานยังไม่พูดถึงกรณีการทุจริตโครงการที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ รับผิดชอบโดยอะไร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม โซลาร์เซลล์ที่แม่ฮ่องสอนไม่น่าจะผลิตไฟฟ้านะครับ แต่น่าจะตั้งขึ้นมาเพื่อผลิตเงินทอนมากกว่า สร้างไปสิบสองแห่งสุดท้ายถูกปล่อยทิ้งร้างผลาญงบประมาณไป สี่สิบห้าจุดห้าเก้า ล้านบาททำไมไม่รายงานในรายงาน คดีไปถึงปปชตอนนี้ไปถึงไหนแล้วช่วยตอบด้วย หรือยังไงฮะพอเห็นว่ากกรมนภาคสามแล้วไม่ตามเรื่องนะฮะ รัฐบาลที่แล้วเคยประกาศเอาไว้นะแถลงต่อรัฐสภานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าจะส่งเสริมการซื้อขายไฟฟ้าแบบแบบหักลบหน่วยไฟฟ้าสุทธิหรือ net metering แต่เอาเข้าจริงไม่ได้ทำเลย พอเอกชนจะซื้อขายไฟฟ้ากันเอง กกพก็ไปคิดค่าเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า wheeling charge เนี่ยแพงหูฉีกครับหนึ่งบาทสิบห้าสตางค์คือตั้งราคาเพื่อไม่ให้ทำมากกว่า ที่นายทุนพลังงานหน้าเดิมๆนี่ฮะ ช่วงเลือกตั้งกลับกล้าที่จะประเคนโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนทิ้งทวน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง เมกะวัตต์ โอ้โหนี่แหละฮะกำกับพลังงานเพื่อความเป็นธรรมของประชาชน สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมอยากย้ำให้กกพที่นั่งฟังตรงนี้และผมพูดแทนใจประชาชนทั้งประเทศ ได้ตระหนักถึงหน้าที่สำคัญของกกพคือการปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้พลังงานอย่างเป็นธรรม ถ้ากกพไม่ตระหนักในจุดนี้สุดท้ายกลุ่มทุนผูกขาดหรือเครือข่ายอุปถัมภ์ของผู้มีอำนาจก็จะเข้ามาฮุบเอาพลังงานของประเทศไปกินรวบแล้วไปรีดนาทาเลนกดขี่รีดไถผลประโยชน์จากประชาชนตามใจชอบ ให้พวกมันร่ำรวยบนคราบน้ำตาของประชาชน และอย่าให้รู้ว่าท่านไปแอบกินไวน์กับพวกเขาขอบพระคุณครับ